ทุกคนคะเขากำลังเทเป๊ปซี่ใส่แก้วจากนั้นก็เติมนมลงไปมันคืออะไรคะทุกคน
Milk.
มันน่าทำ
มันจะอร่อยเลยทุกคน เป๊ปซี่กับนม มันจะท้องเสียหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปลองทำกินกันดูครับทุกคนเขาจะได้ไม่โกหกเราได้ไปลองทำกันเลยครับ เอาละครับทุกคนจากคลิปที่เราได้ดูเมื่อสักครู่ ก็น่าอร่อยน่าลองเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่กิตจะลองเลยนะ มัน เขาจะใช้นมจืดกับเป๊ปซี่นะครับ เทเป๊ปซี่ลงไปก่อนเลย สักครึ่งแก้วนะน่าจะพอนะทุกคนครึ่งแก้ว แล้วก็ตามด้วย นมจืด คนให้เข้ากัน โอเค ลองกันเลยทุกคน ก็อร่อยด้วยอยู่นะทุกคน คือ จะว่าไงอ่ะจะเป็น จะซ่า แล้วก็ เป็นนุ่มๆหอม หอมนมจะออกไปทางคาราเมลนิดๆ โอเคทุกคนจากที่พี่กีได้ชิมนะครับเต็ม10นี่น่าจะได้สัก6สัก7อยู่นะทุกคนเนี่ย ให้8เลยก็ได้นะครับเนี่ย อร่อยไปอีกแบบครับ เอาละครับทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อพี่กิตนะครับต้องไปลองทำกินกันดูนะครับว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนที่พี่กิตพูดหรือเปล่าเอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe พี่กิตด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ